หากพูดถึงรถสปอร์ตในระดับ Middleweight หรือคลาสกลางชื่อของ Yamaha YZF R เจ็ด กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะเป็นรถที่เข้ามาแทนที่ อาร์ หก ซึ่งหยุดผลิตในเวอร์ชั่นถนน และในขณะเดียวกันก็วางตัวให้แตกต่างจาก อาร์ สาม และ อาร์ หนึ่ง อย่างชัดเจนด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ต ความคล่องตัวและการใช้งานที่เหมาะกับถนนจริงมากขึ้น เครื่องยนต์ ซี พี สอง ที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ YZF R เจ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แบบเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ ซี พี สอง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและแรงบิดในรอบต่ำถึงกลาง จ่ายพละกำลังสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ หกสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ นาทีจุดเด่นของเครื่องยนต์นี้คือการตอบสนองที่รวดเร็วและให้ความรู้สึกที่สนุกทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง โดยเฉพาะในการขี่ใช้งานจริงบนถนน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือออกทริประยะไกล เฟรมน้ำหนักและความสมดุล โครงสร้างเฟรมของ อาร์ เจ็ด ถูกพัฒนามาอย่างชาญฉลาดโดยใช้เฟรมแบบ Diamond Frame ที่มีความแข็งแรงแต่เบาน้ำหนักรวมของรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมทำให้รถมีความคล่องตัวและควบคุมง่ายเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตระดับเดียวกัน การกระจายน้ำหนักหน้าหลังถูกออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับการขี่ที่หลากหลาย ทั้งขี่ในสนามแข่งหรือขี่บนถนนคดเคี้ยวตามภูเขา ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนคุณภาพสูง YZF R เจ็ด มาพร้อมโช้คหน้าแบบ upside down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จาก เค วาย บี ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง Preload Compression และ Rebound ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่ติดตั้งกับสวิงอาร์มแบบ monoshock ปรับตั้งได้เช่นกันระบบกันสะเทือนของ อาร์ เจ็ด ให้ความรู้สึกแน่นหนึบและมั่นใจในการเข้าโค้งแม้จะขี่ด้วยความเร็วสูงก็ตามซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของรถรุ่นนี้ ระบบเบรกและความปลอดภัย เรื่องระบบเบรก อาร์ เจ็ด ให้มาพร้อมดิสเบรกคู่หน้าขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount สี่ pot ให้พลังเบรกที่มั่นใจและควบคุมได้ง่าย ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังมาตรฐานซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะบนถนนที่เปียกหรือลื่น การออกแบบที่ดุดันและทันสมัย ดีไซน์ของ YZF R เจ็ด ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง YZF R หนึ่ง อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ mono eye ที่ฝังอยู่ตรงกลางแฟริง ไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและเส้นสายของแฟริงที่ไหลลื่นและมีแอโรไดนามิกที่ดีเยี่ยม ซึ่งช่วยให้รถมีความเสถียรในความเร็วสูง พร้อมยังคงรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน ท่านั่งและการควบคุมที่เข้าถึงได้ แม้จะเป็นรถสปอร์ตเต็มตัวแต่ท่านั่งของ อาร์ เจ็ด กลับถูกออกแบบมาให้ไม่โหดจนเกินไป เบาะนั่งมีความสูงที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถคร่อมได้ง่ายสำหรับผู้ขี่ส่วนใหญ่ แฮนด์จับโช้คอยู่ในระดับที่ช่วยให้ก้มได้พอประมาณ ไม่มากเกินจนเมื่อยการควบคุมรถจึงไม่ใช่เรื่องยากแม้จะใช้งานในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ครบครัน แม้จะไม่มีหน้าจอ ที เอฟ ที หรือโหมดขี่ที่ซับซ้อนแต่ อาร์ เจ็ด ก็มีจอ แอล ซี ดี แบบ Negative ที่ให้ข้อมูลชัดเจนพร้อม Quick Shifter แบบ Upshift อุปกรณ์เสริม และระบบ Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังเมื่อลดเกียร์ลง ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และเพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องเบรกหนัก ราคาจับต้องได้สำหรับสายซิ่งตัวจริง หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ อาร์ เจ็ด ได้รับความนิยมคือราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ในประเทศไทย อาร์ เจ็ด มีราคาจำหน่ายประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถสปอร์ตที่ใช้งานได้จริง ทั้งในสนามและบนถนนพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมและสมรรถนะที่ไม่เป็นรองใคร สรุป อาร์ เจ็ด คือความลงตัวของสปอร์ตกับการใช้งานจริง Yamaha YZF R เจ็ด คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตที่ให้ความสนุกในการขี่โดยไม่ต้องแลกกับความสบายในการใช้งาน เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่ต้องการอัปเกรดจาก อาร์ สาม หรือผู้มีประสบการณ์ที่ต้องการรถสปอร์ตที่ขี่ได้ทุกวัน อาร์ เจ็ด จึงไม่ใช่แค่รุ่นต่อจาก อาร์ หก แต่เป็นทิศทางใหม่ของสปอร์ตไบค์ในยุคที่ความสมดุลคือหัวใจสำคัญ